เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับพิจารระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1243 ถึงตอนที่ 1244 นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าค่ะ เร็วมากบรรพบุรุษอาทิตย์เต๋าผู้จงโคพันได้กล่าวมาจนรวดเร็วในขณะที่เทียนนั้นกำลังต่อสู้กับร่างคัดลอกของคุณเพิงพวกเขาเองก็พยายามที่จะหลบหนีออกจากที่แห่งนี้เพราะถ้าหากรามพุทธเต๋าผู้จงโคพันทำการร่วมมือกันพวกเขาก็จะมีหนทางที่สามารถทำลายการปิดล้อมในที่แห่งนี้และกลับสู่โลกภายนอกได้ตราบใดที่ร่างคัดลอกของคุณเพิงไม่มาทำการหยุดยั้งพวกเขาดังนั้นในเวลานี้บรรพบุรุษอาทิตย์เต๋าผู้จงโคพันคนอื่นจึงได้พยายามที่จะทำลายการปิดล้อมในที่นี้ด้วยทุกวิถีทางตุ้มช่องทางชั่วคราวได้ถูกเปิดขึ้นและบรรพบุรุษอาทิตย์เต๋าผู้จงโคพันก็ได้ทำการออกจากเกาะแห่งนี้ในชั่วพริบตาในเวลานี้มีเพียงเย่ทีและร่างคัดลอกของคนเพิงเท่านั้นที่ยังคงอยู่ภายในเกาะแห่งนั้นหากไม่มีผู้ตนคนอื่นที่อยู่ในขอบเขตมรหาจักรครึ่งขั้นพลังงานจากโลกภายนอกก็ไม่สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปได้ดังนั้นจึงไม่ใครรู้ว่าสถานการณ์ในการต่อสู้ในที่นี้นั้นเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้เย่เทียนทำเพียงต่อต้านร่างคัดลอกของคุณเผิงเท่านั้นเขาไม่ได้ลงมือโจมตีแต่ในตอนนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องซ่อนพลังอีกต่อไปหอกก็ดับต้องห้ามแห่งความมืดเงาทะลวงเย่เทียนได้ใช้ที่รับต้องห้ามเพื่อทำการโจมตีร่างคัดลอกของคุณเพิงครั้งแล้วครั้งเล่าสิ่งเดียวที่ทำให้เขาผิดหวังก็คือการซ่อนเร้นของเขานั้นมันได้ประโยชน์กับร่างคัดลอกของคุณเพิงและอีกฝ่ายนั้นก็สามารถที่จะรับรู้ถึงพรสวรรค์ต้องห้ามแห่งการซ่อนเร้นของเย่เทียนได้อย่างง่ายดายแต่แน่นอนว่าร่างคัดลอกคุณเพิงนี้ไม่ใช่ร่างจริงพลังงานของมันจึงถูกค่อยๆใช้ไปและดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นอยากที่จะเติมเต็มพลังของมันไปอย่างมากดังนั้นตราบใดที่พลังของมันได้ถูกใช้จนหมดเย่เทียนก็จะสามารถเอาชนะร่างคัดลอกของคุณเพิงได้ในที่สุดซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้รับสมบัติต้องห้ามอย่างความมืดไปเวลาได้ผ่านไปอาการบาดเจ็บของเย่เทียนนั้นเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ร่างคัดลอกของคุณเพิงนั้นน่าสังเวชมากยิ่งกว่าความแข็งแกร่งที่มันแสดงออกมานั้นไม่ได้สูงมากนักและมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เทียนอีกต่อไปแต่ในตอนที่เย่เทียนกำลังจะลงมือสังหารร่างคัดลอกของคุณเพิงการกลายพันธุ์ก็ได้เกิดขึ้นในเวลานี้เย่เทียนได้เห็นดวงตาสีทองของร่างคัดลอกคุณเพิงได้แสดงท่าทางที่เหมือนกับมนุษย์และเสียงของมันก็ดังไปทั่วทั้งเกาะอันโดดเดี่ยวแห่งนี้แมลงตัวน้อยที่น่าสนใจถึงแม้ว่าจะมีขอบเขตที่ต่ำไปอย่างมากแต่ก็ยังสามารถที่จะแสดงความแข็งแกร่งของเจ้าออกมาได้และมีโอกาสที่จะเติบโตไปจนถึงระดับเดียวกับข้าในอนาคตร่างคัดลอกคุณเผิงได้กล่าวออกมาเจ้าพูดได้อย่างนั้นเหรอเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจการพูดมันยากตรงไหนกันร่างคัดลอกคุณเผิงได้ยิ้มได้กล่าวออกมาว่า ก่อนหน้านี้ที่ข้าทำการต่อสู้กับเจ้านั้นข้าไม่ได้ใช้สติปัญญาใดๆเลยแต่ในตอนนี้ข้าได้มีสติปัญญาเป็นที่ระบายแรงดังนั้นข้าจะสามารถพูดคุยกับเจ้าได้เดิมทีนั้นข้าสามารถลงทุนเล็กน้อยเพื่อทำการสังหารเจ้าแต่ด้วยศักยภาพของเจ้าที่ดีและคุ้มค่ากับการลงทุนของข้าข้านั้นจะให้โอกาสเจ้าหากเจ้าเดินทางไปในมิตรภาพแห่งความมืดในอนาคตไว้เดินทางมาหาข้าก็แล้วกันจำเอาไว้ว่าข้านั้นชื่อเผิงซูหลังจากที่เผิงซูได้กล่าวจบดวงตาสีทองของมันก็ได้เปล่งแสงออกมาจากนั้นพลังงานของมันก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนซึ่งเย่เทียนนั้นไม่มีเวลาที่จะหลบเลี่ยงมันได้เลยหลังจากที่เย่เทียนทำการดูดซับแสงนี้เสร็จสิ้นร่างคัดลอกของคุณเผิงก็ได้หายไปและอาณาเขตที่ล้อมรอบเกาะแห่งนี้ก็ได้สลายหายไปเช่นกันเย่เทียนไม่มีเวลาที่จะสำรวจออร่าในร่างกายของเขาขอรีบไปเอาสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดออกมาและออกไปทันทีและในเวลาเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรามพุทธิเต่าผู้ยงโกพานก็ได้เข้ามาตรวจสอบภายในเกาะและพวกเขาก็ตกใจเมื่อเห็นว่าเย่เทียนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสพวกเขานั้นเคยคิดว่าเย่เทียนนั้นคงจะตกตายไปแล้วแต่พวกเขาไม่คาดหวังเลยว่าเย่เทียนจะมีชีวิตรอดและร่างขาดรอกของคุณเพิงนั้นก็ได้หายไปนั่นก็แปลว่าเย่เทียนนั้นสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ซึ่งในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดนั้นก็ได้ถูกกดทับไปด้วยความแข็งแกร่งของเย่เทียนในความคิดเห็นของพวกเขาเย่เทียนนั้นคงไม่ได้ไปกว่าบุตรแห่จากเครื่องข้าที่อยู่ในระดับอ่อนแอมากนะความแข็งแกร่งของบุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิธีนั้นทรงพลังมากเกินไปมันน่าประหลาดใจอย่างยิ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้รู้ว่าบรรพบุรุษอาทิตย์ตาผู้แข็งสูงสามารถยกระดับความแข็งแกร่งของพวกเขามาได้จนถึงระดับนี้ได้บุรุษเทพเต๋าผู้ยงโคพันได้ทำการถอนหายใจออกมาแม้ว่าเทียนจะรับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าแย่งชิงสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดจากเขาแม้ว่าบุตรแห่จากครึ่งขั้นจะรับบาดเจ็บสาหัสเพียงใดพวกเขานั้นก็สามารถสังหารบุตรเทพเต๋าผู้ยงโคพันได้อย่างง่ายดายมีเพียงบุตรเทพเต๋าผู้ยงโคพันที่ได้สวรรค์เท่านั้นที่จะสามารถต่อสู้กับบุตรแห่จากครึ่งขั้นในระดับที่แอได้แต่ในโลกโบราณแห่งนี้ไม่ได้มีบุตรเทพเต๋าผู้ยงโคพันเช่นนี้มากนักอย่างน้อยสุดบุตรเทพเต๋าผู้ยงโคพันเหล่านี้ก็รับการเผยเพียงแค่เล็กน้อยในตอนนี้เท่านั้นเย่ที่ไม่ได้อยู่ในที่นี้อีกต่อไปเขานั้นเลือกที่จากไปอย่างรวดเร็วเขากังวลว่าเขานั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้หากมีบทแห่จากเครื่องขั้นทำการจัดการกับเขาเขาก็คงจะไม่สามารถหลบหนีได้ภายในสภาพปัจจุบันของเขาในไม่ช้าเย่เทียนก็ทำการละทิ้งดินแดนสมบัติต้องห้ามขนาดใจแห่งนี้ไปและได้เดินทางกลับไปยังโลกมนุษย์หลังจากที่กลับมาเขาก็ทำการพักผ่อนในโลกมนุษย์แม้แต่บทแห่จากครึ่งขั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ดังนั้นเขาจึงรู้สึกปลอดภัยไปอย่างมากหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการสำรวจสถานการณ์ของกลุ่มแสงที่เข้ามาในตัวของเขาในขณะที่เขากำลังรักษาบาดแผลของเขาไปด้วย นี่เป็นมรดกข้อมูลที่มีอยู่ในแสงแห่งนี้ต่างก็เป็นมรดกไม่นานหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการยอมรับมรดกเหล่านี้โดยสมบูรณ์ซึ่งมันทำให้เขานั้นตื่นเต้นไปอย่างมากมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดอย่างนั้นเลยนี่คือมรดกลู่ทางขั้นสูงสุดที่เป็นของผู้ตนระดับสูงเขาสับสนไปอย่างมากสิ่งที่เรียกว่าเผิงจูนั้นควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตต้องห้ามแห่งความมืดแล้วเขานั้นไปมีมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดของผู้ตนได้อย่างไรอาจจะเป็นเพราะเผิงจูผู้นี้ทำการสังหารผู้ตนที่ทรงพลังหรือเขาอาจจะรับมันมาจากผู้ตนที่ทรงพลังคนอื่นหรือแม้แต่สถานการณ์อื่นๆก็ตามสิ่งที่เรียกว่ามรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดนั้นเป็นมรดกระดับมนุษย์ที่เต๋าซึ่งมันมีค่าเล็กน้อยสำหรับมนุษย์เต๋าระดับทั่วไปแต่สำหรับมนุษย์เต๋าเช่นเย่เทียนแล้วคุณค่าของมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดนั้นมันดูสูงมากเกินไปและอาจจะเรียกมาได้ว่านี่เป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุดเย่เทียนนั้นเชื่อมาตลอดว่าบรรพบุรุษเต๋าผู้จงโคพันนั้นคือขอบเขตมนุษย์เต๋าขั้นสูงและเขาก็จะสามารถเข้าถึงระดับของมนุษย์แห่งจักรครึ่งขั้นก็ต่อเมื่อเขาสามารถที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาให้ถึงระดับสูงสุดได้หากคุณต้องการที่จะยกระดับกลายเป็นบุตรแห่จักรครึ่งขั้นคุณจำเป็นจะต้องเชี่ยวชาญพลังงานต้องห้ามแห่งความมืดและบูรณะลู่ทางต้องห้ามของคุณเองให้จนเสร็จสิ้นเช่นเดียวกับลู่ทางของผู้แข็งที่สุดของเย่เทียนประการที่สองคุณจำเป็นจะต้องเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งของมนุษย์แห่งอาณาจักรให้มีจำนวนที่มากพอเพื่อทำให้พลังเต๋าต้องห้ามในร่างกายของคุณมีคุณสมบัติของพลังแห่งอาณาจักรซึ่งมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของร่างกายจิตวิญญาณและพลังปราณจากนั้นก็จะสามารถเข้าสู่ขอบเขตมนุษย์แห่งจักรครึ่งขั้นได้ซึ่งถือว่าพวกเขานั้นได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตมนุษย์แห่งจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่กรณีของมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดหลังจากที่คุณสามารถไปถึงขอบเขตมนุษย์ให้เต๋าผู้จงโคพันได้แล้วร่างกายต้องห้ามและความมืดของคุณก็จะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตแห่งความสมบูรณ์แบบได้ถึง 100% ซึ่งถือว่าเป็นร่างกายต้องห้ามที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงประการที่2ก็คือคุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงพลังงานต้องห้ามทั้งหมดในร่างกายให้เป็นพลังงานต้องห้ามในความมืดซึ่งมันนั้นจะแทนที่พลังงานแห่งเต๋าโดยสิ้นเชิงและท้ายที่สุดก็คือจิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณนั้นถือว่าสำคัญที่สุดแม้ว่าในระดับบรรพบุรุษอาทิตย์เต๋าพวกเขาจะให้ความสำคัญอย่างมากกับจิตวิญญาณแต่จริงๆแล้วมันมีมรดกที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณไม่มากนักแต่จิตวิญญาณที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนั้นต่างก็เป็นรากฐานของแต่ละบุคคลการสืบทอดมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดนั้นสามารถยกระดับจิตวิญญาณให้อยู่ในระดับอมตะซึ่งมันจะถูกเรียกว่าวิญญาณอมตะ ร่างกายต้องห้ามที่สมบูรณ์แบบพลังงานต้องห้ามในความมืดและจิตวิญญาณอมตะล้วนแต่ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างพลังแห่งวิถีขั้นสูงสุดออกมามนุษย์ที่เต่าผู้จงโคพันในขอบเขตสูงสุดนั้นคือบุตรที่เต่าผู้จงโคพันอย่างแท้จริงหลังจากที่พวกเขาสามารถเข้าสู่ระดับมนุษย์แห่จากครึ่งขั้นได้ในอนาคตพวกเขาจะสามารถก้าวเข้าสู่ขอบเขตทุกสรรพสิ่งได้อย่างง่ายดายหรือแม้แต่ระดับขอบเขตความเป็นหนึ่งเดียวขีดจำกัดของบุตรแห่จากครึ่งขั้นธรรมดานั้นคือขอบเขตทุกสรรพสิ่งแต่สำหรับผู้ทอดมรดกแห่งเต่าระดับสูงสุดนั้นมันแตกต่างออกไปพวกเขานั้นถือได้ว่าเป็นบุตรแห่จากครึ่งขั้นในขอบเขตกระดอมรวมระดับสูงสุดและบุตรแห่จากครึ่งขั้นดอนดีจะสามารถต่อสู้กับบรรพบุรุษแห่งอาณาจักรได้และบรรพบุรุษแห่จากครึ่งขั้นในขอบเขตความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ในขอบเขตการเป็นหนึ่งเดียวนั้นถือว่าเป็นมดบัวเมื่ออยู่ต่อหน้าบุตรแห่จักรที่แท้จริงนี่คือช่องว่างระหว่างผู้ตนระดับธรรมดาและผู้ที่มีมรดกแห่งระดับสูงสุดแต่ถ้าหากปราศจากมรดกแห่งระดับสูงสุดมันก็มีผู้ตนคนใดที่จะสามารถก้าวเข้าสู่ลู่ทางแห่งวิถีสูงสุดได้และในตอนนี้เย่เทียนนั้นได้รับมรดกแห่งระดับสูงสุดมาแล้วดังนั้นคุณจะสามารถจินตนาการได้ว่านี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เพียงใดการสืบทอดลู่ทางวิถีสูงสุดนั้นง่ายไปอย่างมากอาจจะกล่าวได้ว่าตราบใดที่คุณมีความสามารถมากเพียงพอศักยภาพที่เพียงพอและทรัพยากรที่เพียงพอคุณก็จะสามารถเข้าสู่ลู่ทางของวิถีสูงสุดได้บรรพบุรุษที่เต่าผู้จงคอพันคนอื่นไม่สามารถฝึกฝนจนถึงขอบเขตสูงสุดได้แต่เย่เทียนรู้สึกว่าเขานั้นสามารถทำได้อย่างง่ายดายและยิ่งไปกว่านั้นชิ้นส่วนของไม้สีดำที่เขารับมาในครั้งนี้ก็คือชิ้นส่วนของไม้ต้องห้ามที่อยู่ในระดับสูงสุดและมันก็มีรากฐานทางจิตวิญญาณอีกด้วยมันนั้นถือว่าเป็นไม้ต้องห้ามชั้นยอดที่สามารถทำให้ร่างกายต้องห้ามของเขาถูกขัดเกลาได้เป็นอย่างมากและแม้แต่ร่างกายต้องห้ามในระดับสมบูรณ์แบบมันก็สามารถขัดเกลาได้เช่นกันไม่เช่นนั้นเย่เทียนเองก็ไม่รู้ว่าเขานั้นจะต้องใช้เวลากี่ปีในการยกระดับร่างกายต้องห้ามของเขาให้เข้าสู่สภาวะสมบูรณ์แบบ 100% แต่อย่างไรก็ตามเขายังรู้ดีว่าคนอื่นนั้นไม่ได้มีพรสวรรค์ในการคัดลอกแบบเขามันจึงยากมากเกินไปที่พวกเขาจะสามารถเข้าสู่ลู่ทางแห่งวิถีสูงสุดได้แม้แต่ญาติของเขาเองก็ยังไม่มีความหวังมากนักที่จะสามารถเข้าสู่ลู่ทางของวิถีสูงสุดได้โดยเย่เทียนจึงไม่ได้วางแผนที่จะบอกญาติของเขาเกี่ยวกับลู่ทางของวิถีสูงสุดไม่เช่นนั้นเป้าหมายของพวกเขาก็คงจะเป็นลู่ทางของวิถีสูงสุดเช่นกันซึ่งพวกเขานั้นจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมันมีแต่จะไปชะลออัตราการเติบโตของพวกเขาซึ่งมันนั้นไม่จำเป็นเลยหากในอนาคตเย่ชิงเฉินเย่ชิงเย่ภรรยาของเขาเซียวจู และคนอื่นนั้นพวกเขาต้องการที่จะครอบครองลู่ทางของพิธีสูงสุดเย่เทียนนั้นจะสามารถมรดกให้กับพวกเขาได้ในเวลานี้เย่เทียนได้ทำการหยิบไม้สีดำออกมาหลังจากนั้นก็ทำการกวนเศษไม้ของมันออกมาเล็กน้อยและบดให้เป็นผุยผงหลังจากนั้นก็สามารถที่จะนำมาขัดเกลาร่างกายได้ไม่เช่นนั้นมันคงจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะสามารถขัดเกลาด้วยไม้สีดำอันนี้ทันท่อนตุ้มผงนี้ได้ถูกขัดเกลาด้วยเย่เทียนและมันก็กลายเป็นกระแสพลังงานที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งและมันก็ทำการขัดเกลาร่างกายต้องห้ามของเขาอย่างต่อเนื่องเดิมทีร่างกายต้องห้ามของเย่เทียนนั้นมาถึงระดับ 80% เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งของหัวหน้าของเขาในปัจจุบันนั้นช้าไปอย่างมากและเขาก็ไม่สามารถที่จะขัดเกลาร่างกายต้องห้ามของเขาด้วยสมบัติต้องห้ามระดับทั่วไปจำนวนมากแต่ตอนนี้หลังจากที่เขาทำการขัดเกลาด้วยผงสีดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วร่างกายต้องห้ามของเย่เทียนก็เริ่มที่จะขยับขึ้นและผลของการขัดเกลานั้นก็ดีมากเกินไปผลจากการขัดเกลาดังกล่าวอีกไม่นานร่างกายต้องห้ามของเย่เทียนคงจะสามารถไปถึงระดับ 90% ได้และยิ่งไปกว่านั้นพลังงานเต๋าต้องห้ามของเขายังได้ถูกควบคุมอย่างต่อเนื่องและพลังงานของมันก็ยิ่งบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีได้รับที่มุ่งเป้าไปที่ความบริสุทธิ์ของพลังงานแห่งเต๋าต้องห้ามในมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดในวันต่อมาเย่เทียนนั้นยังทำการขัดเกลาร่างกายต้องห้ามของเขาและฝึกฝนที่ได้รับที่ได้มาจากมรดกแห่งเต๋าระดับสูงสุดและแล้ววันแล้ววันเล่าก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาเวลาก็ได้ผ่านไปนับหมื่นปีในเวลานี้ร่างกายต้องห้ามของเย่เทียนนั้นได้รับการขัดเกลาจนถึงระดับ 84% เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม้สีดำนี้กลับถูกใช้ไป1 ใน 1000เท่านั้นจะเห็นได้ชัดว่าไม้สีดำนี้มีมูลค่ามหาศาลเพียงใดและไม้สีดำนี้ก็ได้ถูกครอบได้มาจากเรื่องคัดลอกของสมบัติล้ำค่าบางอย่างในพื้นที่ห้ามแห่งความมืดจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามูลค่าของไม้สีดำอันนี้มันอาจจะเหนือกว่าสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดชิ้นอื่นไม่รู้ตั้งกี่เท่ามันเริ่มที่จะยากขึ้นเรื่อยๆที่จะทำให้ร่างกายต้องห้ามของเรายกระดับขึ้นไม้สีดำชิ้นนี้คงไม่สามารถที่จะทำให้ร่างกายต้องห้ามของเราไปถึงขอบเขตสมบูรณ์แบบ 100% ได้อย่างสมบูรณ์ในอนาคตตอนนั้นจะได้พบกับสมบัติต้องห้ามประเภทกระเพาะในระดับที่สูงขึ้นซึ่งมันอาจจะสามารถทำให้ร่างกายต้องห้ามของเราไปถึงความสมบูรณ์แบบได้ถึง 100% เย่เทียนได้กล่าวพึมพำออกมาหลังจากนั้นเย่เทียนก็ไปที่อาณาจักรเฟิงซานเพื่อทำการทำความใจรูปปั้นหินที่กำเนิดเฮรานเพื่อทำความใจเต่าต้องห้ามและเต่าต้องห้ามของผู้แก่สูเขานั้นต้องการที่จะยกระดับลู่ทางของเต่าต้องห้ามของผู้แก่สูให้ไปถึงระดับขีดจำกัดให้เร็วที่สุดเพื่อที่เขาจะสามารถก้าวสู่ขอบเขตพุทธเต่าผู้จงโคพันได้และเมื่อเขาสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตพุทธเต่าผู้จงโคพันความแข็งแกร่งของเขาก็จะถูกเปลี่ยนแปลงอีกครั้งซึ่งมันจะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากซึ่งในเวลานั้นเขานั้นจะรู้สึกปลอดภัยและไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวอะไรอีกเลยณพระราชวังตาพัดแห่งสวรรค์ปราจารย์อีกาทองคำปราจารย์เงามังกรกำลังพูดคุยถึงเรื่องใหญ่ และเรื่องใหญ่นี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับภูเขาทอมินก่อนหน้านี้ภูเขาทอมินได้ทำการแย่งชิงสมบัติไปจากพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์หลายครั้งซึ่งมันทำให้พระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นสูญเสียไปเป็นอย่างมากแต่ในตอนนี้ปราจารย์เงามังกรได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมเป็นที่ระบายแรงดังนั้นแม้ว่าจะเป็นพลังการต่อสู้ที่มีระดับสูงหรือภูมิหลังของพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์พวกเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวภูเขาดอมินอีกต่อไปและในครั้งนี้หัวข้อที่พวกเขากำลังพูดถึงนั้นก็คือเย่เทียนเย่เทียนได้ทำการต่อสู้กับร่างคัดลอกของคนเพิงซึ่งมีระดับที่เท่ากับบุตรแห่จักรครึ่งขั้นในดินแดนสมบัติต้องห้ามแห่งความมืดขนาดใหญ่ซึ่งเขานั้นได้แสดงพลังการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวออกมาแม้ว่าเย่เทียนนั้นจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าบุตรแห่จักรครึ่งขั้นที่แท้จริงแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักมนุษย์ที่ต่อผู้แก่สูงสามารถที่จะกลับบุตรแห่จักรครึ่งขั้นสิ่งนี้มันน่าสะพรึงกลัวมากเกินไปและอาจารย์เอกทองคำและอาจารย์ชิงตงก็ไม่เคยที่จะได้ยินเรื่องเช่นนี้ภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์มาก่อนในนั้นพวกเขาจะรู้สึกหวาดกลัวเย่เทียนไปอย่างมากเราจำเป็นจะต้องสังหารบุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิถีในบรณีเมื่อเช่นนั้นถ้าหากเขาเข้าสู่ขอบเขตบุตรเทพเต๋าผู้ยงโคพานมันจะเป็นเรื่องยากเกินไปที่พวกเราจะสามารถสังหารเขาได้อีกครั้งปราจารย์เงามังกรได้กล่าวแนะนำใช่แล้วปราจารย์ชิงดงได้พยักหน้าเห็นด้วยแต่ขอบเขตแห่งเตานั้นสว่างมากเกินไปและคาดว่าจะเป็นเรื่องยากที่เขาจะสามารถยกระดับให้ไปถึงระดับที่จำกัดได้ซึ่งมันจำเป็นจะใช้เวลานานไปอย่างมากแต่เราก็ไม่สามารถที่จะให้เวลากับเขาได้อีกต่อไปก่อนหน้านี้นั้นเขาไม่ได้แข็งแกร่งมากพอดังนั้นพวกเราจึงไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเขาแต่ในตอนนี้เราจำเป็นจะต้องสนใจตัวตนของเขาไม่เช่นนั้นถ้าหากเขาสามารถเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แบบเขานั้นจะกลายเป็นคุกคามขนาดใหญ่ต่อพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์ของพวกเราปราจารย์เอกทองคำได้ดูข้อมูลเกี่ยวกับเย่เทียนและได้กล่าวออกมาเย็นชาว่าจากข้อมูลที่รับมาบรรพบุรุษที่เต๋าแห่งกฎวิธีนั้นน่าจะเป็นบุคคลเดียวกันกับราชาแห่งความมืดและราชาแห่งความมืดนั้นก็มีแนวโน้มที่จะเป็นราชาเก้าดาบคนก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าราชาเก้าระดับนั้นไม่สามารถที่จะเติบโตได้เร็วมากนักและราชาแห่งความมืดนั้นก็เป็นหนึ่งใน10ราชาโบราณแต่จริงๆแล้วข้อมูลเหล่านี้นั้นผิดเพราะแม้แต่บุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิถีจะสามารถที่จะเติบโตได้เร็วไปอย่างมากดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่ราชาเก้าระดับนั้นจะสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วเช่นกันแต่ราชาแห่งความมืดและราชาแห่งสวรรค์เก้าระดับนั้นก็เคยปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกันนะและดูเหมือนว่าราชาแห่งความมืดนั้นก็ไม่ใช่ร่างคนอีกด้วยปราจารย์ชิงดงได้ขมวดคิ้วออกมาเจ้าจะไปรู้อะไรกันมันมีความลับมากมายในเวทหับแห่งความมืดที่แม้แต่ข้าก็ยังไม่เข้าใจหากเขาจะมีพรสวรรค์พิเศษที่สามารถสร้างระบาดานที่พิเศษขึ้นมาได้มันก็ไม่น่าที่จะแปลกใจเลยปราจารย์อีกลังคำได้กล่าวออกมาว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะติดตามที่อยู่ของราชาแห่งความมืดได้ แต่ที่อยู่ของบุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิธีนั้นมันง่ายต่อการติดตามข้าขอแนะนำให้ทำการโจมตีบรรพบุรุษตาที่เต๋าแห่งกฎวิถีทันทีและเมื่อบุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิถีถูกฆ่ามันนั้นจะสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับภูเขาทมิฬอย่างแน่นอนแต่พวกเรานั้นมีโอกาสโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวไม่เช่นนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามที่บุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิถีสามารถสังเกตเห็นได้มันก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะสังหารเขาได้อีกครั้งและพวกเราจะทำการส่งใครไปปราจารย์ชิงหลงได้กล่าวดังเรข้านั้นจะไปด้วยตัวเองปราจารย์เอกลังคำได้ออกคำสั่งออกมาพลังกระสู้ของบุตรเทพเต๋าแห่งกฎวิธีนั้นใกล้เคียงกับบทแห่จากครึ่งขั้นระดับอ่อนแอถ้าหากปราจารย์พระชปังคนอื่นทำการโจมตีบรรพบุรุษตาที่เต๋าแห่งกฎวิธีมันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะสามารถสังหารเขาได้และความแข็งแกร่งของข้านั้นก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดที่สามารถสังหารบทแห่จากครึ่งขั้นระดับอ่อนแอและเมื่อร่วมมือกับอาจารย์แห่งพระชปังคนอื่นพวกเรานั้นจะสามารถสังหารบทเทพเต๋าแห่งกฎวิถีได้ในเวลาอันสั้นสำหรับพวกท่านที่เหลือนั้นรับหน้าที่ในการรับผิดชอบในการสกัดกั้นบทแห่จากครึ่งขั้นคนอื่นที่จะมาช่วยเหลือจากภูเขาทมิฬและถ้าหากจำเป็นปราจารย์แห่งเต๋าเงามังกรและปราจารย์พระเจ้าปังคนอื่นก็จะดำเนินการเช่นกันและหากคราวนี้เราสามารถสังหารบทให้เต๋าแห่งกฎวิถีได้หนึ่งคนพวกเราก็จะทำการสังหารบทแห่จากครึ่งขั้นสัก2-3 คนของภูเขาทมิฬได้แผนการครั้งนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบตกลงเอาตามนั้นปราจารย์ชิงหลงเองก็เห็นด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นไม่ได้มีโอกาสที่เหมาะสมในเวลานี้หลายปีได้ผ่านไปยี่เฮยังคงฝึกฝนในภูเขาเฟิงซานและโลกของมนุษย์นั้นก็เป็นดินแดนสมบัติต้องห้ามเป็นของเปล่าขนาดกลางดังนั้นบทแห่จากกึ่งขั้นจึงไม่สามารถที่จะลุกรานได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ทางที่จะโจมตีได้เลยพวกเขาทำได้เพียงรอโอกาสอย่างช้าๆเท่านั้นเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้ชมกันต่อในตอนหน้าดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมเรือเย่เทียนจะสามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้หรือไม่นะครับบอกไว้เลยนะครับกระสู้ครั้งนี้เป็นการสังหารหมู่เอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับขอบคุณครับ